มงคลค่ะคุณผู้ชมต้นบันไดเศรษฐีค่ะ เลี้ยงง่ายปลูกง่ายค่ะ ใช้กิ่งก็เพาะชำได้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ต้องการน้ำมากค่ะคุณผู้ชม บันไดเศรษฐีค่ะ บันไดเศรษฐี แล้วก็มาต้น รวยไม่เลิกค่ะ รวยไม่เลิกก็ปลูกง่ายดูแลง่ายเช่นกันค่ะ ไม่ต้องการน้ำมากเช่นกันค่ะ ถ้า โดนน้ำมากๆ ให้น้ำมากๆ เขาก็จะเป็นเชื้อราแล้วก็เน่าค่ะ อันนี้ต้น รวยไม่เลิกค่ะ ต้นรวยไม่เลิกค่ะ อันนี้ก็เป็นกวักเงินกวักทองค่ะ กวักเงินกวักทอง ที่คุณผู้ชมจะเห็นอยู่ตามร้านค้าทั่วไปก็เนี่ยค่ะ ต้นนี้แหละค่ะ กวักเงินกวักทองค่ะ ตามร้านค้านิยมเอาไปใส่แจกันวางไว้หน้าร้านค้า ร้านขายข้าวแกง ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ลิ้นมังกรเงินค่ะ ลิ้นมังกรทองค่ะ ลิ้นมังกรทองก็สามารถขยายพันธุ์ด้วยการนำใบเนี่ยค่ะ ไป ลงดินหรือวัสดุปลูกได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะแตกต้นออกมาใหม่ๆ ลิ้นมังกรทองค่ะ ไม้มงคลเสริมโชคลาภ แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศค่ะ ดูแลง่ายปลูกง่ายเช่นกันค่ะ ไม่ต้องการน้ำเยอะเช่นกันค่ะ แล้วต่อมาก็เป็น ต้นว่านงาช้างค่ะ ต้นว่านงาช้างก็เช่นกันค่ะคุณผู้ชมปลูกง่าย ขยายพันธุ์ด้วย กิ่งต้นแบบนี้ก็ได้ แล้วก็แบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัดออกมาแล้วก็ไป ชำเพาะชำในวัสดุปลูกได้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องการน้ำมากเช่นกันค่ะ เป็นต้นว่านงาช้างไม้มงคลเสริมโชคลาภค่ะ นี่ก็กวักมรกต กวักมรกตก็อีกเช่นกันค่ะ เขาจะไม่ต้องการน้ำมาก ถ้า โดนน้ำมากๆจะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ จะช้ำน้ำแล้วก็จะเน่าแล้วก็เป็นเชื้อรา เนี่ยค่ะ อันนี้โดนน้ำเยอะไปไม่ดีค่ะคุณผู้ชม อันนี้มาวางไว้ตรงนี้ก็คือโดนฝนสาด เดี๋ยวก็ต้องตัดแต่งใหม่ค่ะ ตัดแต่งใหม่แล้วก็นำไปไว้ในที่ไม่โดนฝนเยอะค่ะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะ ไม้มงคลเสริมโชคลาภปลูกไว้ประดับหน้าบ้านค่ะคุณผู้ชม